What the fuck What the fuck อะไรเนี่ยโทโฮอะไรเนี่ย บอยยังบะทังทลาย บอยยังครับไม่เข้าใจเกมนี้ครับผมนะ ก็โอเคการสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะผมนะวันนี้ผมจีแคลสนะผมนะในวันนี้ผมจะมาทำการเปิดกระชากับตู้ นี่นะครับ บอกเลยตู้นี้เป็นตู้ที่ผมขัดใจมานานแล้ว เคยโซนอยู่แตกไม่ได้ <laughs> แม่งเป็นตู้ที่แบบว่าค่อนข้างจะ ดีมากและมี skin ด้วยนะลืมไปว่าเกมนี้มีระบบ skin ด้วยซึ่งต้องใช้ลูกบาศก์ดงเพื่อกันเจ็บ ก่อนนะทำตามคลิปที่เขาบอกนะว่าให้นู่นให้นี่ให้นั่นครับผมทำแน่นอนนะแต่เพชรหมดเมื่อไหร่ก็หมดเท่านั้นนะผมนะ <laughs> หมดบล็อกแค่นี้เพชรหมดคือจบนะจบชีวิตเลยฮะโอเคงั้นก็ มันจะได้ยินเสียงแค่นี้นะเมื่อกี้ลืมเปิดเสียง โอเคงั้นก็ไป หนึ่งรอบนะเมื่อกี้การันตีคือ10แต่ตามจริงอ่ะมันจะมีแค่100ตู้ตรงกลางนะแล้วก็จะมี10 20 30นะมีแค่นี้ ก็แนะนำว่าให้ค่าเผื่อเพราะว่ามันไม่มี ตัวเดิมนะฮะ ก็จากคลิปที่แล้วของโทรัสวัวที่ผมกลับมาเล่นก็ วิวเท่าเดิมฮะ37นะผมนะน้อยมากเท่าเดิมนะฮะ น้อยเหมือนเดิมนะ37นะ กดเรื่อยๆนะ มันแทบจะไม่การันตีพวก ตัวละครเท่าไหร่นะมันเน้นพวกการ์ดมากกว่าแบบเนี้ย ถามว่าดีไหมมันก็ดีหรอกแต่ <laughs> สำหรับผมอ่ะไม่ <laughs> เอาตัวมา <laughs> ไอตัวที่อยากซ้ำอ่ะมันก็อยากได้ซ้ำนะเพื่อแบบว่าเอามา อะไรดีวะ ตัวอะไร ตัวเดิมอีกแล้ว ได้ตัวซ้ำตลอดนะจริง ได้แต่ไหนไม่รู้ ตัวอีกแล้วนะ การ์ดใหม่ เยสการ์ดสวยเอ้ยอันนี้มัน สีดาวโอเคโอเค ตัวเดิมเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องไปหาคนญี่ปุ่นที่มาเล่นโทโฮสโวแล้วก็ใส่การ์ดอ่ะผมอยากรู้ว่ามันใส่การ์ดอะไรบ้างแค่นี้เอง เพราะตอนนี้ผมไม่ได้จัดการ์ดอะไรสักอย่างในตัวละครนะอ้าว ซึมก่อน ไอ้ตู้นี้นี่ว่าอ๋อ นี่ตู้ใหม่อีกแล้วอ่ะ ผมเบอร์ลิงตัวผมฟ้า อุ้ย2การ์ด สูงสุดที่ผมได้รู้สึกจะเป็น4หรือ3นี่แหละจะไม่ได้ละ โอ้โห ทำไมต้องเป็นตัวนี้ ไอ้นกจัน อ๋อการ์ดเต็มนะผมนะ การ์ดเต็มนะไอ เรามาดูวิธีขายดีกว่าเพื่อใครอยากจะขายนะ แล้วก็กดมา เดี๋ยวออกเข้ามาเผื่อใครอยากจะรู้ว่าการขายการ์ดขายยังไงนะก็ให้เรากดตรงนี้นะตรงการ์ดตรงช่องที่3ของข้างล่างนะเข้าไปผมนะ เป็นการแบบว่าเราขายการ์ดนะ ซึ่งเราก็เลือกการ์ดได้ผมนะ ซึ่งรู้สึกว่าผมมีคนหนึ่งที่แบบเป็นคนญี่ปุ่นใช้การ์ด3ดาว นะค่อนข้างจะโหดมากนะฮะ หรือทุกคนอยากเปิด auto ก็เปิด auto แบบนี้นะเปิด auto ได้เลย อันทำไมไม่ได้อะแย่ปะ เพลงคงไม่โดนลิขสิทธิ์นะ เนี่ยเราต้องมาค่ารหัสนะ <laughs> มันเยอะมาก <laughs> ยังไม่จัดการเลยเนี่ย มัวแต่ไปเล่นเกมอื่นนะเพราะว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมเป็นหลักแล้ว แต่ก็ยังเล่นอยู่นิดหน่อยนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องยังไม่จบ แบบว่าอะไรนะ easy hard very hard lunatic ก็ได้ สีดาวช่างมันนะขายไปเถอะ <laughs> เพราะสีดาวส่วนมากผมที่ผมจะขายเพราะว่าอะไรเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> มันไม่ได้อะไรอะ จะขายที่มันเป็นเกรดแบบว่าแบบมันเป็นเศษก็พอ ที่มันไม่เกินแบบว่ามันเกิน5ปุ๊บผมก็ขาย อันนี้พอดีอันนี้พอดีอันนี้พอดีโอเค แล้วก็ค่ายพวกการ์ดที่มันซ้ำๆนะ ถ้าว่าเอาการ์ดไอ้พวก5แผ่นนี้ไว้ทำอะไรอ๋อ อัพซ้ำ แค่อัพซ้ำนะ เพราะว่าจะได้มันโหดๆหน่อย การ์ดที่เซลเก็บไว้ อันนี้ ยัง โอเค ขายไปเท่าไหร่นะ เหลือโอ้280เหรอ เหลือเยอะๆเหลือ80ช่องก็น่าจะกดเพจน่าจะก็ได้อยู่อะ อย่าเพิ่งใจเย็นมือกำลังไป โน ได้แล้ว ตัวซ้ำอีกแล้ว หมดแล้วนะหมดแล้ว โอเค ตัวนี้ ขอร้องเถอะนะออกมาเถอะ ออกมาเถอะ เอ้ยออกเถอะนะ คืออยากให้ออกส่วนหนึ่งนะคือแบบ แม่ง ตัวในเกมนี้แม่งมีเป็นล้านอ่ะ ส่วนมากก็ เอาผู้หญิงมารวมร่างกันอะแต่มันไม่ได้แบบว่ามาเห็นภาพแบบขนาดนั้นนะแต่แค่แบบ อยู่โลกรูปมิติ <sighs> การ์ดใหม่นะ เยสลายเส้นสวยเยี่ยม เอ้ยไอ้นี่นี่ว่า เป็นตัวตู้เรื่องแรกมั้ง จะไม่ได้ละ ชื่ออะไรไม่รู้แต่รู้ในเรื่องจะไม่ค่อยเห็นนะ หรือผมไม่ได้สังเกตเองหรือเปล่า อีกแล้วนะ อ๋อเฮ้ย โอ้ย ไม่ เย้ รอบสุดท้าย บายละ ออกเถอะ ออกคือขอร้องออกเถอะ น่าจะยากน่าดูอะ โอเคการันตีเหรอการันตีที่รู้เป็นการ์ดแต่กูไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรไง โอ้ยไกลเกินอีกแล้ว ไอ้ภาพใหม่ มันเหมือนภาพ ยังไงวะเป็นการ์ตูนเก่าอ่ะ ขอร้องเออขอร้อง ขอร้องเถอะนะ จะเป็นไปได้ก็ออกเถอะออก yes Yes เรียบร้อย คอมพิวแล้วเหรอ เฮ้ยคิดว่าจะไม่ได้ ไอ้การ์ดโอ้โห มันจะเป็นการ์ด fan art ที่สวยงามมาก เยี่ยมได้ละ
外の世界って
เดี๋ยวก็จะไม่ได้แล้ว
楽しいものだ。
ไหนนะเดี๋ยวมาดูอ่ะ ตัวละครตัวไหนนะนี่ไง นี่ไงนะล็อกนะฮะ เราจะล็อกตัวเฉพาะไปว่าตัวแรกๆนะ status ก็ เฉยๆ อันนี้เดี๋ยวค่อยอัพ อันนี้ก็คือ การ์ด ต้องเลือก10ก่อนนะ ทำไงวะเนี่ย อัพดาวแม่งเลยนะ ถ้าว่าอัพดาวมันได้ผลอะไรครับมันได้การแบบว่าเรา skill การ์ดนั้นๆมันจะเพิ่มขึ้นนะ เราอัพ5ดาวเลย เรารวย <laughs> ไม่ใช่หรอกไม่มีเงิน นี่นะแต่การ์ดมันจะไม่ปลดล็อกนะแต่การ์ดจะเป็น skill นะ ซึ่ง skill แบบ ว่าแม่งต้องมาอัพตัวละครอีกผมต้องคงใช้เวลานานๆนะจริงเลยก็คิดว่า เดี๋ยวค่อยแบบ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอ่ะทำไมมันเยอะขนาดนี้อ๋อแม่งฟาร์มตั้งแต่เปิดเกมอยู่ ถ้าว่านานไหมก็จะฟาร์มนาน <laughs> เดี๋ยวเราก็ต้องเอาตัวมันไป อัพตัวละครซึ่งมันอยู่ในหมวดหมู่การ
とか
จัดเก็บอย่างเงี้ย
魔法使いと比べると、あなたって。
ซึ่งอยู่ในนี้ป่าวะ นี่ฮะที่การเก็บเลเวลนะอยู่นี่ครับผมนะ มันอยู่นี่นะผมนะ ก็ เราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ผมนะตัวละครที่ผมไม่ได้จะใช้ต่อไปก็น่าจะเป็นตัวนี้ แต่ถ้าว่าใช้ตัวเดียวถือว่านานไม่นานครับผมนะเกือบเป็นวันนะ ไหนว่าผมฟ้านี่ไง นี่นะ พอเราใส่ปุ๊บแล้วเราก็ ยังไงอะเราก็แบบว่าต้องใส่อาหารเพื่อการแบบว่าให้มันกินใช่ไหมนี่เลย ซึ่งไม่ต้องห่วงไอ้นี่ทางนะครับ <laughs> มีเป็นร้อยครับผมไม่ต้องห่วงใช้ไปเถอะ ถ้าว่าใช้อันนู้นก็ดีไหมก็ดีนะแต่ว่า ผมเก็บไว้ <laughs> ตัวที่มันต้องการที่สุดอะ หรือไม่ก็ฉุกเฉินจริงๆอะแค่นี้เอง เนี่ย21 ชั่วโมงนะถ้าเราใส่ตัวละครเพิ่มไปอะมันจะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้21 ชั่วโมงเนี่ยมันจะตัดนะมันจะตัดเหลือแค่นี้นะซึ่งผมไม่ต้องการนะ เลยคิดว่าแค่นี้ก็พอแล้ว
誰か戻ってきたみたい。
ถ้าว่าต้องขายการ์ดไหมขาย อันนี้จะเป็นการ up skill นะเผื่อใครอยากรู้อยากเห็นนะ ซึ่ง ผมกำลัง up skill ของตัวหลายตัวอยู่ แต่ไม่ได้ใช้ นะฮะ ไอตัวหนึ่งเต็มแล้วครับผมนะ เต็ม max เลยนะ ตัน10นะเต็ม2ตัวเลยโอเค เนี่ย กดพืชตรงนี้เพื่อการรู้ว่าอะไรแบบว่าจะไม่เต็มนะ ผมจะมีเต็มแบบหลายตัวนะไอตัวนี้ยังไม่เต็มคือ skill 3เพิ่งอัพไม่นานมานี้นะ มัวแต่ ขับเคิร์ฟตัวเองอยู่ นะ อัพไป เนี่ยเราก็ดูว่าตัวไหนอยากให้เต็มมั่งตัวที่แบบดีๆนะ ผมกำลังสังเกตอีกตัวนั่นอยู่ นี่ไงเจอละ เป็นการลด buff หรือ2 turn อ๋อโอเค แต่ไม่รู้ลด buff อะไรไง เพราะผมไม่ได้ภาษาไทยไง ถ้าลด buff ถือว่าไม่แย่หรอกนะฮะ โอเค มันก็จะประมาณนี้แหละ ไม่เยอะ วันหนึ่งผมก็เล่นพยายามเล่นให้น้อยที่สุดแล้วก็แบบเคลียร์ quest ปกติผมนะ ก็ประมาณสัก เล่น quest เหรอเล่น quest ในเรื่อง3ครั้ง ด่านเก็บของ3ครั้ง แลกของหาของ แค่นั้นอะมีแค่นั้นจริง <laughs> คือไม่มีนอกจากอื่นแล้วอะ ถ้าว่ามันคุ้มไม่คุ้มครับผมนะ โอเค13ทีแล้วเหรอเอ้ยนานจังวะ อ๋อลืมไปว่ากูอัดคลิปนี่ว่าซุ่ม100ครั้งกับอีก13ครั้งอีก3ครั้ง นานไม่แปลกโอเค ก็ขอบคุณมากครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ การโทรรัสโวนะก็บอกแล้วนะผมสนับสนุนนะแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะ เพชรหมดก็คือชีวิตดับนะ เพราะว่าเพชรจะหายากมากจริง <laughs> โอเคงั้นก็ see you again นะครับ goodbye แล้วเจอกันใหม่ชาติหน้า แต่ก็เจอชาตินี้เหมือนเดิมครับผมนะ